ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันอาทิตย์ วันที่ ยี่สิบ เดือนที่สอง ในหัวข้อเรื่อง ให้พระองค์นำคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม โรมบทที่ แปด ข้อที่ สิบสี่ เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำใคร คนนั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า โรมบทที่ แปด ข้อที่ สิบสี่ พี่น้องคะ ในพระธรรมกิจการบทที่ สิบสาม ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สี่ เราเห็นว่าเหล่าสาวกกำลังปฏิบัติตามคำสั่งของพระเยซูเจ้า และในลูกาบทที่ สิบ ข้อที่ สอง พระเยซูตรัสว่า ข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีมาก แต่คนงานยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงอ้อนวอนพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของนา ให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์ ในพระธรรมกิจการบทที่ สิบสาม ในข้อที่ สอง อัครทูตตอบสนองต่อคำสั่งนั้นผ่านทางการอธิษฐาน พระคัมภีร์บอกเราว่าขณะที่พวกเขาทำภารกิจต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและอดอาหาร พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสว่าจงตั้งบารนาบัสกับเซาโลไว้สำหรับงานที่เราเรียกให้พวกเขาทำนั้น สิ่งต่อไปที่พระคัมภีร์บอกเรานั้นสร้างแรงบันดาลใจมากที่สุด หลังจากถืออดอาหารและอธิษฐานแล้ว เขาทั้งหลายวางมือบนตัวบารนาบัสกับเซาโล แล้วส่งท่านทั้งสองไป เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงใช้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งสองจึงลงไปที่เมืองเซลูคี แล้วโดยสารเรือจากที่นั่นไปยังเกาะไซปรัส ใครเป็นผู้ตั้งคนงานสองคนนี้และส่งพวกเขาออกไป พระวิญญาณบริสุทธิ์ และในพระธรรมกิจการบทที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบหก เราได้เห็นเรื่องราวที่สวยงามอีกเรื่องที่ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าพูดกับฟิลิป โดยสั่งให้เขาไปที่ใดที่หนึ่ง ต่อมาพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสั่งฟิลิปให้เข้าร่วมในรถม้าของขันทีชาวเอธิโอเปีย ผู้เป็นสมาชิกในราชสำนักของพระนางคันดาสี พระราชินีแห่งเอธิโอเปีย พระวิญญาณตรัสสั่งฟิลิปว่าจงเข้าไปชิดรถม้าคันนั้นเถิด ฟิลิปจึงวิ่งเข้าไปใกล้ ฟีลิปทำตามที่ได้รับคำสั่งและพบขันทีนั่งอยู่ในรถม้ากำลังอ่านหนังสือของผู้เผยพระวจนะอิสยาห์แต่ไม่เข้าใจ ฟีลิปเสนอตัวที่จะอธิบายและประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูแก่ขันทีชาวเอธิโอเปียเพิ่มเติม และในที่สุดขันทีก็ได้รับความรอดและรับบัพติศมา ฮาเลลูยานะคะพี่น้อง เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราเห็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ส่งชายคนหนึ่งเข้าไปในพื้นที่มิชชั่นเพื่อทำการเก็บเกี่ยว พี่น้องคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ที่นี่เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งการเก็บเกี่ยว และผ่านทางพระคุณ และฤทธิอำนาจของพระองค์ที่ทำงานอยู่ในเรา เราสามารถเป็นพยานที่มีประสิทธิภาพของพระคริสต์ผู้เป็นขึ้นมาจากความตาย จงตระหนักและรับตำแหน่งของคุณในฐานะเพื่อนร่วมงานกับพระองค์ ในขณะที่พระองค์นำคุณในการทำงานของการประกาศนำดวงวิญญาณ และผู้สร้างวิญญาณจิต จงปฏิบัติตามคำแนะนำและการนำทางของพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งการเก็บเกี่ยว และทรงสถิตอยู่ในข้าพระองค์ เพื่อที่จะทรงนำข้าพระองค์ในการประกาศนำดวงวิญญาณ และสถาปนาพวกเขาในอาณาจักร ข้าพระองค์ใช้ประโยชน์จากพระคุณและฤทธิอำนาจของพระองค์ ในตัวข้าพระองค์ เพื่อเป็นพยานที่มีประสิทธิภาพของข่าวประเสริฐ และพระคริสต์ผู้เป็นขึ้นมาจากความตาย ในการทำให้การทรงเรียกของข้าพระองค์ทุกวัน ในฐานะผู้ประกาศนำดวงวิญญาณ และผู้สร้างจิตวิญญาณให้สำเร็จ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์